ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พุทธมะอาอุ โอม นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วระทาสี วระทาสา วระอินทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ หัวโหง
ลองฟังข่าว เอ๊ะ ก็ยังแปลกๆ เอ๊ะ ทำไม
เขาก็ไม่ให้ย้ายไปที่ไหน เขาให้อยู่ที่นี่ แล้วไม่ใช่
ครับ
ก็ได้ มูลศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาทั้งมวล ก็ได้นำพา ซึ่งหมายมีพระอาจารย์ พรฤทธิ์
ครับ
อภินันโท
ครับ
เจ้าอารามอธิบดีแห่งวัดหินกลิ้ง
ครับ
พร้อมด้วยมูลศรัทธาอุบาสกอุบาสิกานำพาซึ่งมวลสารทั้งมวลนี้ ซึ่งตัวท่านจะได้นำไปปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่ง พัฒนาหลอมหล่อซึ่งวัตถุมงคล
ครับ
เป็นอะไร
เป็นพระเจ้าสัวครับ กับเหรียญ
เป็นพระเจ้าสัวหรือเหรียญ
เหรียญหลวงพ่อสิริครับ
ฮะ
หลวงพ่อสิริ สิริวัฒโนครับ
เหรียญหลวงพ่อสิริ สิริวัฒโน อดีต
ท่านเป็นพระเกจิอยู่ที่นนทบุรีครับ
ยังมีอยู่เนาะ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ ยังอยู่ เนื่องในโอกาสนี้ ซึ่งตัวเจ้าจะได้นำพาไปให้แก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน หลังจากปรับปรุงเสริมสร้างแล้ว จะได้ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้บูชาจตุปัจจัยทั้งมวลที่ได้มาปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนาสร้าง <coughs> พระธาตุหรือเจดีย์
ครับ
เกศแก้วจุฬามณีมหามงคล บำรุงเสนาสนะของวัด ความพร้อมเกิดขึ้นแล้ว ความพร้อมเกิดขึ้นแล้ว ณ โอกาสต่อไปเราจะได้ถือโอกาสทำพิธีในโอกาสนี้ ขณะนี้กันต่อไป
เฮ้ยไข่หง
เอาไปเทกับไปรอ
ครับเทครับไปหลอมเป็นรวมมวลสารหลอครับอย่าเพิ่ง
ครับ โอ้โหอันนั้นมาก่อนเลยนั่น
ใส่ในกระมัง
อื้อหือ
เดี๋ยวป้าเอาไปก่อน
อะไรครับ โอ้ยวันนี้โชคดีจริงๆ ครับหน่อยมันเป็นไงมั้ง
มันเจียงไฮ้ว่ามันไปตามผับป่า
อืม
เย็นจึงอยู่ต้นเนี่ยมันก็ไปตามผับป่า
ไปมาเลื่อนก็ไปแล้ว
เออที่เดียวกันนั่นแหละ
กันหมด
เอาเนี่ยท่านเสกเลยเริ่มให้ท่านแจก
ทุกปอเลินก็อยู่อ่ะ
ผู้เลินไปไหน
ไปที่ให้เดียวกะไปด้วยกันอ่ะ
อ๋อมันไปโต้กันเนี่ยก็ไปตามผับป่า
อืม
ตามผับป่าตุบันตุดิ เนี่ยเขาออกมาขวาว่าใครผู้เลิน
ครับมัน
มันมึนๆในมาเนาะ
โอ้ท่านยังออกนั่งปกไหวเหรอ
ไป
ไปทุกเสกันเนาะ
ไปทุกที่เนาะเขาไม่นิมนต์
สบายใจไปเลยให้มา บอกให้มาเนี่ย
ไม่บอกคือ หลานตัวไหนกัน
อ๋อ
อยู่บ้านนอก
ตรงนี้ คุณแผน
มีป่ะมีเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหลัง
แต่พอเห็นไม่หนียังแกนหูหมดอ่ะพระนี่ยังมันมีก็ ตึงพระตึงยันยังหู
จับอย่างนี้ จับ
เดี๋ยวหลวงพ่อกำลังนั่น
หมดแล้ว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  หมดไปจับเรียกมา แล้วก็ เล็กออกมาบาออกมา เล็ก คุณเล็กเขาไม่ออกมา มา ไปหาพี่มัน เล็กไปหาพี่มัน
ดึงหลวงพ่อ
มาเลยครับ ดึงที
อีกทีก็หลวงพ่อ เอาละ
เอายัง
อ่ะผมละ ถวายมือหลวงพ่อก่อน มันยังนิ่มอยู่นะหลวงพ่อ
ลายมือหมดแล้ว นี่ดำๆนี่เป็นผงมีจีวร
เป็นผง สบายเหรอพ่อ
รอผึ่งให้แห้งนี่เป็นปฐมฤกษ์ ครับ นะ mark ไว้ป่ะ
ไม่ต้องมารู้แล้ว
หลวงพี่ mark ไว้ป่ะ
เอาเว้ยไม่รู้องค์ไหนเว้ยสับมั่วเว้ย
มั่วแล้ว
เหมือนกันหมด
เอาให้ทุกองค์หลวงพ่อเมตตา
ตรงนี้เลย
เห็นแล้วที่มีปิ้นๆออกมา
จับมั่วแล้วไม่รู้ไหนแล้ว
แห้งไวนะแป๊บนึง เอาอีกองค์ก็ได้เอาองค์หลวงพ่อจะได้พัก
ได้พักหน่อย
เดี๋ยวจะได้หลวงพ่อได้พักทองคำ เตรียมถวายหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อได้พัก หลวงพ่ออีกสักองค์หลวงพ่อจำ
ไม่เป็น
อีกทีพ่ออีกทีนี้ชัด ไว้ วางไว้
โอน
องค์บิดเมื่อกี้นี่อยู่ไหนวะครับ
มนต์หลวงพ่อไปพัก
องค์บิดเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
หลับมือ
ไป
มาครับหนึ่งสอง โอเคครับเรียบร้อย คุณเท้า
ของจางยองสาม
เอาดอกไม้มาดอกไม้ พ่อประสิทธิ์มาถือดอกไม้ไปยัง พ่อประสิทธิ์มาถือดอกไม้ มา
แต่ว่ามันติดมันเคลือบสีเยอะแล้วมันไม่ค่อยติด มันบ่ติดแน่
เอ๊ะคันว่าติดกับเก้เหรอครับ
จับ จับนี่
ปาทากิเนภวตุสาปมังคลังลาคันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสาปมังคลังลาคันตุสาปเทวตาสาปธรรมา
วอน ขอวอนเท วา ขออัญเชิญมาพระบิดาสวรรค์ขออวยพรให้มาอวยชัยให้ท่าน พระเจ้าสวรรค์จงประทานพรชัย ให้พ้นทุกข์พ้นโศกให้พ้นโรคพ้นภัยให้พ้นทุกข์พ้นยากให้พ้นไปจากความจนขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย